ดูจากวิดีโออันนี้กันค่ะ นางตีกันค่ะลูกดูค่ะ ลูกช่วยเชียร์ด้วยลูก สมตุ๋ยกับบุญยืนฮะ ตัวไหนชนะตอมตอมตอม ตัวโอ อยากใส่เดียวเหรอชอบเล่นเครื่องเหรอนายว่าไงสมตุ๋ยเห็นไหมมันเอาไว้ไฟกัน ตอมตอมตอม หนูว่าตัวไหนชนะลูกหนูดูตั้งใจกว่าเรียนอีกนะลูก ตัวไหนชนะลูกว่า โอ้ นี่แน่นะคะ เด็กๆทั้งบ้านนะคะเพลินๆนะลูกเอาไว้ไฟ โอ้โอ้ โอ้โอ้โหลูกเอ้ยเจ็บนะ นางเป็นสัตว์กินพืชแต่นางต่อสู้กันหนึ่งตอนช่วงนะคะผสมพันธุ์นะคะนี่ โอ้โอ้ โอ้ ฉันว่าวีงัวฮะก็อุ้ยนะคะลูกหนูอย่าฟาดเป็นยีราฟนะลูกสมหญิงใจเย็นๆลูก ตัวไหนชนะฮะแกว่า นี่แน่ ลูกดูจริงจังกว่าเรียนอีกนะลูก และ นะในธรรมชาติต้องมีคนชนะ แป๊บหนึ่งขอพักยกก่อนนางบอก และตัวไหนชนะคะเรามาเชียร์กันเอา สุดท้ายไม่ได้ตายแต่เป็นลมตาย bye bye สรุปว่าเป็นลมแล้วหนึ่งเห็นไหมคะมันเอาไว้ไฟที่รักคะศัพท์เป็นสิ่งสำคัญถ้าเด็กๆเจอตัวหนาๆหรือขีดเส้นใต้แน่นอนถามเรื่อง syno อะไร synonym หรือภาษาไทยเรียกว่าคำไวยพจน์ เด็กๆเป็นไปได้มาที่เราจะรู้ศัพท์ทุกคำเป็นไปไม่ได้แต่ เราสามารถเดาได้จากบริบทลูกมาเดากันมา The horn แปลว่าอะไรลูกเขา Skull คือกะอะไรคะกะโหลก ด้านบนของยีราฟก็คืออันนี้คอด้านบนจะมีแบบเขายั่วๆเขาด้านลูกเขา ใช่ด้านบน <laughs> ทำหน้าที่เป็นอาวุธ ที่ formidable เด็กๆว่า formidable น่าจะแปลว่าอะไร 1. น่าเกรงขาม 2. แปลว่าฟุ้งฟิ้งอ่ะเลือก นะคะมันน่าจะแปลว่าน่าเกรงขามหรือแปลว่าน่ากลัว